ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Porn Pharoi เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาวัดปราสาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ วัดปราสาท ค่ะก็มาพ้อกุมารเอียงพี่น้องเอ้ยก็เลยได้มาถ่ายทอดให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อกุมารจังใดค่อยเอียงเนาะค่ะพี่น้องเนาะกุมารพารวยหรือว่ากุมารเอียงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอา ค่ะมาไปเบิ่งไกลๆนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่สำคัญนี่มีตัวเลขนำเพิ่นพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะตัวเลขนี่น้ำขาน้ำหยังเพิ่นหั่นละพี่น้องเอ้ย เอาค่ะขอเด้อพี่น้องเอ้ย ขอเด้อกุมารเอียงมีฮอดผมเด้อค่ะพี่น้องอันขออนุญาตบาดคำเด้อเจ้าค่ะ อ๋อ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดบ่นะอ๋อ นั่นละ เพิ่นซื้อกุมารเอียงเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ้าวกุมารจังได๋ค่อยเอียงบัดทีนี้ อ้าว กุมารเอียงเด้อค่ะตัวเลขลายซ้ายอยู่เด้อค่ะเผลอๆเป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเผลอๆนี่เป็นรางวัลที่หนึ่งพร้อมเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะกุมารพารวยหรือว่ากุมารเอียงเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มักกระจัดจวดจวดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
หมู
เดี๋ยวเพิ่นปีนความปีนง่ายสู่พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งตัวเลขอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แม่ Porn Pharoi ขออนุญาตบาดคำเด้อกุมารเอียงเอ้ย เอาจึ้งจึ้งจึ้ง ก็เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเด้อพี่น้องเด้อเพื่อได้โชคได้มานำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่สำคัญนี่ผมเพิ่นอยู่ตรงนี้มีฮอดผมพี่น้องเอ้ย กุมารจังได๋ค่อยมีฮอดผมบัดทีนี้ ผมจุกบ่แม่นเด้อพี่น้องผมยาวๆนี่พี่น้องเอ้ยผมปงเนาะค่ะ ค่ะค่ะ
ผมอีหลีนี่บ่แม่
เออผมอีหลีเลย โอ้นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ ผู้ใดเห็นคือแอดมิน Porn Pharoi บ่นี่ นี่ก็ผมเพิ่นนี่ นี่ มีฮอดผมปงออกมาเป็นเส้นนะคะพี่น้องอัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้อง อัศจรรย์หยังก็ให้ผู้นักว่าอัศจรรย์ใจโอ้ สร้างบินข้ามแม่น้ำโขงหยังก็ โอ้อัศจรรย์ใจโอ้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะรู้สึกว่าสิอันนั้นพอสมควรแล้วเนี่ยค่ะพี่น้องหนักเติบเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่เป็น อ๋อตัวเลขเบิ่งตัวเลขอีกเทื่อนึงอ้าว กุมารเอียงสุภาพเลยเห็นเป็นตัวใดแต่ที่แน่3นี่
สาม
3นี่ชัดเจน
คือจั่งเลขห้าไทยนะ
35บ่พี่น้องเอา วันนี้แอดก็สิปล่อยให้จึงจังซี่ได้บัดนี้รู้สึกว่าสิ หนักมือจักหน่อยเด้
เอาลองจับเลย
หนักสุภาพเลยหนัก
อุ้ย หนัก นึกว่าสิเบาเนาะ อืม
เอาไปได้
ประมาณ
เอาไฟแช็กมาจุดอะเอาไฟแช็กมาจุดให้หน่อย
ยังไง
เอากุมารเอ้ยให้ได้โชคได้มานเด้อ นี่มันจุดเตาขอจุดน้ำเตาจุด
แม่อันโลเย็นกับไฟเนี่ย
นี่บ่แม่ จึงเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวเลขก็สิอยู่ขากุมารเอียงนี่แหละค่ะพี่น้อง
ใส่เทียนทำไม เพราะว่าอัน มันไม่แต่ไฟจังซี่
เอาไปใส่ให้ได้ติดอยู่คนนึงน้ำจูดอยู่คนนึงถอย โอ้ย นี่สุภาพรวยเลย ไอ้คนนึงน้ำจูดน้ำจูด ดับ เอาให้พี่น้องจึงตัวเลขแนวทางไปถ่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ โอ้มาวัดนี่เห็นกุมารเอียงวันนี้แม่พี่น้องเอ้ย หาเบิ่งยากเด้อค่ะพี่น้องเด้อกุมารเอียงนี่มีหนึ่งเดียวในโลกเนาะค่ะหนึ่งเดียวในโลกแต่ว่าเลข3กับเลข6เลข3เลข5บ่พี่น้องที่เห็นอยู่ แต่ว่า FC เห็นแฟนช่องเห็นเป็นตัวใดก็ลอง คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อค่ะแมวเนาะค่ะพี่น้อง
แล้ว
พี่น้องค่ะช่วงนี้คุณแม่เพิ่นกำลัง เมียนผ้าเข่าอยู่นะคะพี่น้องเนาะก็สิเสียงคอกๆแคกๆในจักหน่อยเด้อก็สิอย่าว่าเสียงหยังเด้อล่ะค่ะบ่แม่นผีหลอกๆเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเมียนผ้าเข่า ค่ะ วันนี้แอดก็สิขอเอากุมารเอ้ยมาเขียนมาขีดมาเขียนมา วาดให้ไม้พรไม้เด้อ ให้เขียนชัดๆโตงามๆออกมาให้ในนี่ให้เบิ่งอีกเด้อว่ามันเป็นตัวใด มันติดไปนี่สูพะโล
ติดแล้ว
ยันบ่ติดซะนี่
คนน่ะ ติดแล้วแม่
ขอเขียนขอ ขีดขออ่านมางามๆ นี่เฮาก็สิมาลุ้นเลข ธูปขอเขียนมาตัวงามๆเด้อกุมารเด้อ เอากุมารเอียงให้มาให้อีกอึบ อึบอึบอ่ะ เอียงใส่กันเนาะมันสิออกมาตัวใดพี่น้องเอ้ย รุ้นไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็ขยายเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขตรงอยู่ขาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมาแล้วพี่น้องมาแล้ว7แต่หัวนี่คือทรงสิเป็นเก้าพี่น้องเอ้ย หัวทรงสิเป็นเก้าแล้วตัวที่สองน่าจะเป็นเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้มันใหม่เหมือนก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ แต่ตัวแรกนี่7แล้วค่ะ คืออยู่ได้พี่น้องเนาะคืออยู่ได้เป็นเก้า มาแล้ว9มาแล้ว ค่ะเป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะ79ค่ะพี่น้องค่ะเฮามารอรุ่นตัวที่3เนาะค่ะพี่น้องค่ะรอรุ่นตัวที่3เนาะค่ะสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ ที่แน่ๆ79มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะซึ่งก็ตรงกันกับเลขหางประทัดอยู่ถ้ำหมาจอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ตาม มันสิตรงกันคักตรงกันแน่แท้เนาะพี่น้องเอ้ย ตรงกันอยู่วัดหางประทัดวัดธรรมหมาจอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเก้านี่เป๊ะเลยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ โอ้ โอ้มีคนทำคนจับหมุนพร้อม สิจับหมุนไปใส่กุมารให้ FC เบิ่งนำ โอ้792ค่ะพี่น้องน่าจะเป็น792 792เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 792 ค่ะ ของานกุมารเอียงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ 792 เด้อพี่น้อง เอาฝากไว้ไปพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ 792 เด้อพี่น้องเด้อ 792 พี่น้องเอ้ย ค่ะ ให้เฮงๆ ปังๆ นำค่ะ 297 หรือว่า 792 เนาะค่ะพี่น้องเด้อ ขอนำกุมารเอียงเฮาเนาะ ค่ะ ขอให้เพิ่นขีดเพิ่นเขียนให้เนาะค่ะ งามๆ ก็ออกมางามค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ 792 อวย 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 เอา ชัดเจนพี่น้องเอ้ย ชัดเจน ชัดเจน 792 พี่น้องเอ้ย ชัดเจน ชัดเจน ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เนาะค่ะ จวดๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวย สู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ 792 297 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ